สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ยังอยู่ที่เพชรบูรณ์ที่ภูทับเบิกเลยครับ นั่งอยู่ที่หน้าบ้านที่มานอนพักแต่คืนนะครับ ยังเย็นนี่ครับ นี่บนภูเขาหนุ่มหมอกเต็มเม็ดนี่ข้างหลังหลังผมนี่ก็ยังหมอกขาวโพลนเสียเม็ดเลยครับ ปกคลุมพื้นที่ พี่น้องครับ คำใต้บ้านเราคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่า หราครับ หอหีบ รอเรือ สระอา หรา คำว่าหรานี่ก็ใช้ในกรณีว่า เอานานั้นไปให้กับคนอื่นทำนะ แล้วก็เอาตังค์มานะ เพราะว่าตัวเองนั้นต้องการตังค์ครับ เรียกว่าหรา ปีนี้ฉันลูกเรียนหลายคน เสียค่าเทอมหลายตังค์ ต้องซื้อเสื่อซื้อสมุดหนังสืออะไรต่ออะไรมาก หายตังค์ไม่พอแล้ว ฉันก็เอานาไปหรากับเขาไว้ หราถ้าพูดเป็นภาษากลางครับ เหมือนกับไปจำนองเลยครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าภาษาไทยภาคใต้เราว่าหรา ก็เลยเรียกว่าหรานา หรือไม่ก็นาหรา ถ้าคนที่รับหรานาก็บอกว่า ฉันปีนี้ทำนาหรา นี่เขาเอามาหราไว้กับฉันสองแปลง ไม่ใช่เท่าใดนี่ 4-5,000 สองแปลงนี้ก็ทำได้ครันแล้ว 4-5,000 ฉันว่าฉันอีทำให้ได้สัก 20,000 นะ ก็ได้กำไรแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่คือนาหราหรือหรานา เพราะการหราจึงเป็นการเอาทรัพย์สินคือพื้นดินนะครับ หรือที่นา เอาไปให้คนอื่นทำ แล้วเอาเงินมา ทีนี้การหรานานั้นส่วนมากเขาก็หรากันเป็นปีๆ นะครับ นะ เป็นปีๆ แต่ถ้าบอกว่า ฉันหราสัก 3 ปี เติ้นให้เงินฉันมาเท่านี้เท่านั้น นี่ก็ได้ครับ นี่คือคำว่าหราครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ผมพูดอาจอีดุดๆ มั่งพันนี้ ไม่ใช่ไรครับ น้องๆ เอาเตาไฟนั้นมากองแล้วก็ผิง เพื่อให้ไม่เย็นเท่าใดครับ เพราะถ้าเย็นมากกว่านี้ ก็แหลงไม่เป็นภาษาแล้วครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เตาไฟก็กำลังมีไฟขึ้นครับ แล้วก็มีควันมั่งก็เพื่อให้ผมได้อบอุ่น ถ้าไม่อบอุ่นนั้นแหลงไม่ถูกครับ มันสั่นเหม็ดแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมคำภาษาไทยภาคใต้คำหนึ่ง คือคำว่าหรา หรือใช้ในกรณีว่านาหราหรือหรานาครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ